เจอ ไม่มีใครสั่งให้มึงทำ เตาของบ้านบี ไม่อยู่เนี่ยไอร้อนออกหลังห้องเลยงงนะ และอ้างใครอ้างเมียผมทำเฮ้ย ประเทศการพัฒนา ดาวเทียม ใช่ นะ นิ่ง อีพันปีหลวงมึงเป็นเปรตเหรอ เพราะ เขาบอกว่ามึงเป็นเปรตอันนี้ใช่ใช่อันนี้ศพใช่พันปีหลวง ใช่100%กลิ่นออกจมูกพวกกูเลย100%เห็นหมด เด็ด ใช่ไหม อ่ะ ชื่อหญิงที่อนุวัฒน์ ขับรถชนใช่ไหม กินคนเหรอ ไอ้รอ ฉันจะไปหามาลี อย่าแตะ ให้บันทึกชื่อ เสียงหรือคลิปของอนุวัฒน์เป็นความจริงหมด อย่าได้แตะ ไม่ต้องเสือกถาม อย่าเยอะ ฆาตกร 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 จดรายชื่อมา